คุณรู้หรือไม่ว่ามีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทั่วโลกมากกว่า 101 ล้านคน ส่วนในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองถึง 360,142 คน และในปี 2564 มีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองกว่า 6.5 ล้านคนทั่วโลก ส่วนในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 36,000 คน
โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่สามารถพบได้กับทุกคน การส่งตัวผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลช้า อาจเป็นเหตุให้เกิดภาวะแทรกซ้อน รวมถึงทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ ดังนั้นเราจึงควรสังเกตอาการตามหลัก BFAST
สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองตามหลัก BFAST ได้แก่ Balance ปวดหัว เวียนศีรษะ ทรงตัวไม่ได้แบบทันที Eye เห็นภาพซ้อน มองไม่ชัด Face หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว มุมปากตก Arm แขนอ่อนแรงครึ่งซีก ชา ไม่มีแรงแบบเฉียบพลัน Speech พูดไม่ชัด พูดลำบาก ลิ้นแข็ง Time เวลาเกิดอาการต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลภายใน 4.5 ชั่วโมง ยิ่งส่งไว ยิ่งรอด หากเราพบคนที่มีอาการดังที่กล่าวมา ให้รีบโทรแจ้งที่เบอร์ 1669 เพื่อเรียกทีมแพทย์ฉุกเฉิน และนำตัวผู้ป่วยส่งไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด และที่สำคัญต้องเตรียมบัตรประชาชนและบัตรโรงพยาบาลของผู้ป่วย เพราะหากเตรียมเอกสารไม่ครบ จะทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ล่าช้า จนอาจถึงขั้นเสียชีวิต โดยแนวทางการพยาบาลเบื้องต้น คือต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าสู่ห้องฉุกเฉินภายใน 3 นาที และแพทย์จะซักประวัติอาการสำคัญ จะต้องมีอาการที่เกิดขึ้นทันทีตามหลัก BFAST
ขอย้ำนะครับ ยิ่งส่งไว ยิ่งรอด
กรณีส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า ทางโรงพยาบาลจะแจ้งกับญาติและเตรียมการส่งต่อ คือ 1. รายงานส่งต่ออาการของผู้ป่วย 2. เตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น 3. เตรียมผู้ป่วย บุคลากร พาหนะ และข้อมูลเอกสาร 4. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาและค่ารักษาพยาบาล ซึ่งการรักษาโรคหลอดเลือดสมองมีด้วยกันหลายแนวทาง แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือการให้ยาละลายลิ่มเลือด ซึ่งผู้ป่วยจะต้องมีอาการไม่เกิน 3-4.5 ชั่วโมงเท่านั้น
หากพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง 1. โทร 1669 2. นำส่งโรงพยาบาลภายใน 4 ชั่วโมงครึ่ง 3. เตรียมเอกสารของผู้ป่วยให้พร้อม
โรคหลอดเลือดสมองรู้เร็วป้องกันได้ ผลิตและเผยแพร่โดย กองยุทธศาสตร์และแผนงาน สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข